สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนำ 15 ประโยคนะคะ เกี่ยวกับการถามและการตอบเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวมาฝากกันนะคะ ส่วนจะมีประโยคอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคที่ 1 นะคะ What's your name? ถามว่าคุณชื่ออะไร เวลาตอบตอบได้ 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ หรือกรณีที่ 2 I am แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น My name is John ฉันชื่อจอห์น หรือ I am Sarah ฉันชื่อซาร่านั่นเองค่ะ คำถามที่ 2 นะคะ ถาม What's your nickname? ชื่อเล่นของคุณคืออะไร เวลาตอบนะคะ ให้เราตอบไปว่า My nickname is แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น My nickname is Nick ชื่อเล่นของฉันชื่อนิกค่ะ ประโยคที่ 3 นะคะ How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ เวลาตอบนะคะ ให้ตอบ I am แล้วก็ตามด้วยอายุ ตามด้วยคำว่า years old ยกตัวอย่างเช่น I am 12 years old ฉันอายุ 12 ปี หรือ I am 13 years old ฉันอายุ 13 ปีค่ะ ประโยคที่ 4 นะคะ When is your birthday? คุณเกิดเมื่อไหร่ เวลาตอบนะคะ ให้ตอบ My birthday is on แล้วก็ตามด้วยวันที่และก็เดือนค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น My birthday is on the 11th of April. คำถามต่อไปนะคะ Where are you from? คุณมาจากไหน เวลาตอบนะคะ ให้ตอบ I am from แล้วก็ตามด้วยประเทศหรือชื่อเมืองที่คุณมานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I am from America ฉันมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ I am from อ่างทอง ฉันมาจากอ่างทองค่ะ ประโยคต่อไป Where do you come from? คุณมาจากไหน เช่นเดียวกัน แต่เวลาตอบประโยคนี้จะตอบ I come from แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศหรือชื่อเมืองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I come from England ฉันมาจากประเทศอังกฤษ หรือ I come from ลพบุรี ฉันมาจากลพบุรี ประโยคต่อไปนะคะ What do you do? คุณทำงานอะไร หรือคุณอาชีพอะไร เวลาตอบ ให้เราตอบว่า I am แล้วก็ตามด้วยอาชีพของเรา เช่น I am a student ฉันเป็นนักเรียน หรือ I am a teacher ฉันเป็นครู คำถามต่อไปนะคะ What is your nationality? คุณมีสัญชาติอะไร เวลาตอบนะคะ ให้ตอบ I am แล้วก็ตามด้วยสัญชาติของเรา เช่น I am Thai ฉันมีสัญชาติไทย หรือ I am American ฉันมีสัญชาติอเมริกัน ต่อไปนะคะ What's your religion? คุณศาสนาอะไร เวลาตอบ ตอบ I am แล้วก็ตามด้วยศาสนาของเรา เช่น I am Buddhist ฉันศาสนาพุทธ หรือ I am Christian ฉันศาสนาคริสต์คำถามต่อไปนะคะ Where do you live? คุณอยู่ที่ไหน เวลาตอบนะคะ ให้เราตอบไปว่า I live in แล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองที่เราอยู่นั่นเอง เช่น I live in San Francisco ฉันอาศัยอยู่ที่ซานฟรานซิสโก หรือ I live in อยุธยา ฉันอาศัยอยู่ที่อยุธยานั่นเองค่ะ ประโยคที่ 11 นะคะ How many people are there in your family? ครอบครัวของคุณมีกี่คน เวลาตอบนะคะ ให้เราตอบ there are ตามด้วยจำนวนคน แล้วก็ต่อด้วยคำว่า people in my family ยกตัวอย่างเช่น There are five people in my family. ครอบครัวของฉันมี5คน ต่อไปนะคะ Who do you live with? คุณอาศัยอยู่กับใคร เวลาตอบนะคะ ให้เราตอบว่า I live with แล้วก็ตามด้วยคนที่เราอยู่ด้วย เช่น I live with my parents. ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ หรือ I live with my grandmother. ฉันอาศัยอยู่กับย่า หรือยาย ต่อไปนะคะ What's your phone number? หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร เวลาตอบนะคะ ให้ตอบ it's แล้วก็ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของเราเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น It's 092-997-6641 คำถามต่อไปนะคะ ถามเกี่ยวกับส่วนสูงค่ะ How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ เวลาตอบนะคะ ให้ตอบ I am ตามด้วยส่วนสูงของเรา แล้วก็ตามด้วยคำว่า centimeters tall ยกตัวอย่างเช่น I am 160 centimeters tall. ฉันสูง 160 เซนติเมตร คำถามต่อไปถามเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ What is your weight? คุณหนักเท่าไหร่ เวลาตอบนะคะ ให้ตอบไปว่า I weigh แล้วก็ตามด้วยน้ำหนัก แล้วก็ตามด้วยคำว่า kilograms ยกตัวอย่างเช่น I weigh 45 kilograms. ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ 15 คำถามนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ยังไงครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกถามฝึกใช้กันบ่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย